หนังสือเสียง สนทนากับพระเจ้า Conversation with God เล่มหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ให้หนังสือเสียงนี้พาคุณได้ตื่นรู้ไปพร้อมๆกันทุกวันค่ะ
บทที่ สิบสาม ผมจะแก้ปัญหาสุขภาพที่เป็นอยู่อย่างนี้ได้ยังไงดี ผมเป็นเหยื่อของความเจ็บป่วยเรื้อรังมาก จนกระจายไปสามชาติเลยมั้งเนี่ย ทำไมผมถึงต้องโดนโรคพวกนี้รุมเร้าในตอนนี้ด้วย หมายถึงในชาตินี้นะครับ
อย่างแรก เรามาคุยกันตรงๆ เรื่องหนึ่งก่อนนะ เธอรักความเจ็บป่วย รักมันแทบทุกโรค เธอ เธอใช้ความเจ็บป่วยอย่างชื่นชม เพื่อจะสงสารตัวเอง และเรียกร้องความสนใจให้ตัวเอง มีไม่กี่ครั้งที่เธอไม่ได้รักความเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งก็เมื่อมันไปไกลจนกู่ไม่กลับ ไกลเกินกว่าที่เธอคิดไว้ตอนสร้างขึ้นมาครั้งแรก จงเข้าใจสิ่งที่เธออาจรู้อยู่แล้วนั่นคือ ความเจ็บป่วยทุกชนิดเกิดขึ้นจากตัวของเธอเอง กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไปยังเริ่มเห็นแล้วว่า ผู้คนทำให้ตัวเองป่วยได้อย่างไร คนส่วนใหญ่ทำอย่างนี้โดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนกำลังทำอะไร แล้วเมื่อเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา พวกเขาก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากไหน รู้สึกแต่เพียงว่าอยู่ดีๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับตน มากกว่าจะคิดว่าตนได้ทำอะไรลงไปกับตัวเอง ที่เป็นอย่างนี้เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างขาดสติ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ และผลลัพธ์ที่ตามมา ผู้คนสูบบุหรี่แล้วก็สงสัยว่าทำไมตนถึงเป็นมะเร็ง ผู้คนบริโภคเนื้อสัตว์และไขมัน แล้วก็สงสัยว่าทำไมไขมันถึงอุดตันในเส้นเลือด ผู้คนโกรธเกรี้ยวอยู่ตลอดชีวิต แล้วก็สงสัยว่าทำไมหลอดเลือดหัวใจถึงอุดตัน ผู้คนแข่งแย่งแข่งขันอย่างไร้ความปราณี และอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาล แล้วก็สงสัยว่าทำไมเส้นเลือดในสมองของพวกเขาถึงตีบแตกและอุดตัน ความจริงที่อาจเห็นได้ไม่ชัดนักก็คือ คนส่วนใหญ่วิตกกังวลจนตัวตาย ความวิตกกังวลคือกิจกรรมทางใจที่แย่ที่สุด รองจากความเกลียดชัง ซึ่งส่งผลทำลายตัวเองอย่างลึกล้ำ ความวิตกไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา มีแต่สิ้นเปลืองพลังงานทางความรู้สึก แถมยังสร้างปฏิกิริยาชีวเคมี ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ก่อให้เกิดอาการตั้งแต่อาหารไม่ย่อย จนถึงหลอดเลือดหัวใจตีบ และโรคอื่นๆอีกมาก สุขภาพจะดีขึ้นทันทีที่เลิกวิตกกังวล ความวิตกกังวลคือกิจกรรมของใจที่ไม่รู้ถึงสายสัมพันธ์ที่มีต่อฉัน ความเกลียดชังคือสภาพจิตที่บ่อนทำลายร้างอย่างร้ายกาจที่สุด ทำให้ร่างกายเป็นพิษ ซึ่งผลพวงแทบไม่อาจย้อนกลับ ความกลัวคือด้านตรงข้ามกับทุกสิ่งที่เธอเป็น จึงส่งผลตรงข้ามกับสุขภาวะ ทั้งกายและใจของเธอ ความกลัวคือความวิตกกังวลที่ขยายตัว ความกังวล ความเครียด ความกลัว และอื่นๆ ที่แตกหน่อออกมา เช่นความกลัดกลุ้ม ความขมขื่น ความร้อนรน ความโลภ ความแล้งน้ำใจ การชอบตัดสินผู้อื่น การชอบกล่าวโทษ ทั้งหมดนี้โจมตีร่างกายลึกลงถึงระดับเซลล์ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีสุขภาพดีภายใต้ภาวะแบบนี้ ที่คล้ายกัน แม้ไม่รุนแรงเท่า เช่นความถือดี การปล่อยตัวมัวเมา และความละโมบ ก็ล้วนนำไปสู่ความเจ็บป่วย หรือการขาดสุขภาวะ ความเจ็บป่วยทุกชนิดเกิดขึ้นในใจเป็นที่แรก เป็นงั้นได้ยังไงครับ แล้วโรคที่เราติดมาจากคนอื่นล่ะ เช่นไข้หวัดหรือว่าเอดส์ ไม่มีสิ่งใดในชีวิตเธอ ไม่มีสักสิ่ง ที่ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในรูปของความคิด ความคิดเปรียบเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดผลลัพธ์มาหาเธอ หลายครั้ง ความคิดก็ไม่ได้ชัดแจ้ง จนเห็นความเป็นเหตุเป็นผลได้อย่างโต้งๆ เช่น ฉันกำลังจะติดโรคร้ายแล้วนะ ความคิดอาจจะซับซ้อนกว่านั้น ฉันไม่มีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่ ชีวิตฉันวุ่นวายอย่างนี้ตลอด ฉันคือผู้แพ้ พระเจ้ากำลังลงโทษฉัน ฉันแย่และเหนื่อยกับชีวิตเต็มที นี่เป็นเหล่าความคิด ความคิดเป็นรูปพลังงานที่ละเอียดซับซ้อนและมีพลังมาก คำพูดจะซับซ้อนน้อยกว่า แต่หนาแน่นมากกว่า ส่วนการกระทำจะหนาแน่นที่สุด การกระทำคือพลังงานที่ปรากฏรูปทางกายภาพ และมีการเคลื่อนไหว เมื่อเธอคิด พูด และทำตามแนวคิดแง่ลบ เช่น ฉันคือผู้แพ้ เธอก็ได้ขับเคลื่อนพลังงานสร้างสรรค์มหาศาล ไม่ต้องแปลกใจว่าสุดท้ายเธอจะเป็นหวัด นั่นคือผลลัพธ์ขั้นต่ำสุด การแก้ไขผลลัพธ์จากการคิดในแง่ลบนั้นยากมาก ถ้าปรากฏทางกายภาพแล้ว ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่ายากมาก ต้องอาศัยศรัทธาแรงกล้า และความเชื่อเปี่ยมล้นในพลังงานด้านบวกของจักรวาล ไม่ว่าเธอจะเรียกพลังงานนั้นว่า พระเจ้า พระแม่เจ้า ผู้ขับเคลื่อนที่ไม่เคลื่อนไหว พลังแรก ปฐมเหตุ หรืออะไรก็ตาม ผู้เยียวยามีศรัทธาเช่นนี้ เป็นศรัทธาที่ยกระดับสู่การรู้แจ้งแน่ชัด พวกเขารู้ว่าเธอคือองค์รวมที่สมบูรณ์อยู่ ณ ขณะนี้ การรู้เช่นนี้ถือเป็นความคิดชนิดหนึ่ง เป็นความคิดที่มีพลังมาก มากพอที่จะเคลื่อนย้ายขุนเขาได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าจะทำอะไรกับโมเลกุลในร่างกายของเธอได้บ้าง นี่คือเหตุผลที่ผู้เยียวยามีความสามารถในการรักษา หลายครั้งกระทั่งรักษาจากทางไกลได้ด้วย ความคิดไม่คำนึงระยะทาง ความคิดเดินทางรอบโลก และข้ามจักรวาล ได้เร็วเกินกว่าเธอจะทันเอ่ยคำ เพียงแต่พระองค์ทรงตรัสเท่านั้น คนรับใช้ของข้าพระองค์ก็จะหายป่วย และมันก็เป็นไปตามนั้นก่อนที่จะพูดจบประโยคด้วยซ้ำ หากหายภายในชั่วโมงนั้นเลย นี่คือศรัทธาของนายร้อยคนนั้น นี่เป็นประโยคตอนหนึ่งในคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่ ที่บันทึกไว้ว่า เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าเมืองคาเปอรนาอูม มีนายร้อยคนหนึ่ง มาทูลขอความช่วยเหลือจากพระเยซู ให้ทำการรักษาคนรับใช้คนหนึ่งของตน ซึ่งป่วยหนักใกล้ตาย พระเยซูทรงตอบตกลงที่จะไปรักษาให้ ได้ฟังดังนั้น นายร้อยจึงทูลพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่คู่ควรที่จะให้พระองค์เสด็จมาใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เพียงแต่พระองค์ตรัสสั่งเท่านั้น คนรับใช้ของข้าพระองค์ก็จะหายป่วย เมื่อพระเยซูทรงได้ยินเช่นนั้น ก็อัศจรรย์ในตัวเขา และหันมาตรัสกับฝูงชนที่ติดตามพระองค์ว่า เราไม่เคยพบใครสักคนที่มีความเชื่อยิ่งใหญ่เช่นนี้ แล้วพระเยซูก็ตรัสกับนายร้อยคนนั้นว่า จงไปเถิด จะเป็นไปตามที่ท่านเชื่อ และคนใช้ของเขาก็หายจากโรคในชั่วโมงนั้นเอง และนี่ก็คือศรัทธาของนายร้อยคนนั้น ทว่าพวกเธอทั้งหมด ล้วนเป็นโรคเรื้อนทางใจ จิตใจเธอถูกกัดกินด้วยความคิดแง่ลบต่างๆนานา บางความคิดก็ถูกยัดเยียดให้เธอ แต่อีกมากเธอได้สร้างขึ้นมาเอง แล้วก็เก็บรับไว้ และเพลิดเพลินไปกับมันวันแล้ววันเล่า ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เดือนแล้วเดือนเล่า กระทั่งปีแล้วปีเล่า และเธอก็สงสัยว่าทำไมตัวเองถึงเจ็บป่วย เธอสามารถแก้ปัญหาสุขภาพบางอย่างตามที่เธอพูด ด้วยการปรับแก้ปัญหาในวิธีคิดของเธอเอง ใช่แล้ว เธอสามารถเยียวยาภาวะที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งเธอหยิบยื่นให้ตัวเอง รวมทั้งป้องกันไม่ให้โรคร้ายใหม่ๆ ก่อขึ้นด้วยการเปลี่ยนความคิดที่เธอมี ฉันละเกลียดจริงๆ ที่จะแนะนำอะไรบางอย่างกับเธอ เพราะมันยังดูพื้นๆ เกินกว่าจะมาจากพระเจ้า แต่ให้ตายเถอะ ดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้หน่อยได้ไหม เธอปู้ยี่ปู้ยำร่างกายตัวเอง แทบไม่สนใจว่าจะสงสัยว่ามีอะไรที่ผิดปกติ และเธอก็แทบไม่ทำอะไรเพื่อดูแลป้องกัน เธอดูแลรถของเธอดียิ่งกว่าร่างกายตัวเองซะอีก ฉันไม่ได้พูดเกินไปหรอก ไม่ใช่แค่ป้องกันการเสื่อมทรุด ด้วยการตรวจร่างกายประจำปีให้สม่ำเสมอ รวมถึงวิธีบำบัดและการรักษาตามที่หมอแนะ แล้วเธอจะไปหาหมอทำไม ไปให้หมอช่วย แต่ไม่ยอมรักษาตัวตามที่หมอแนะนำ ตอบฉันมาหน่อยได้ไหม เธอยังดูแลร่างกายตัวเองได้ย่ำแย่ ระหว่างไปหาหมอแต่ละครั้ง ซึ่งเธอก็ไม่ทำอะไรเลย เธอไม่ออกกำลังกาย ร่างกายก็เลยปวกเปียก และที่แย่กว่านั้นคือ อ่อนแอเพราะไม่ได้ใช้งาน เธอไม่หล่อเลี้ยงร่างกายให้เหมาะสม มันก็ยิ่งอ่อนแอลง แล้วเธอก็ยังเอาสารพิษ ยาพิษ และเคมีที่ไร้ประโยชน์ที่สุดมาทำเป็นอาหาร แต่ร่างกายก็ยังทำงานให้เธอต่อไป เครื่องยนต์แสนวิเศษนี้ยังไปต่ออย่างมั่นคง มุ่งหน้าอย่างห้าวหาญ แม้ว่าจะถูกทำร้ายมากขนาดนี้ ช่างน่าขนลุก สภาพที่เธอขอให้ร่างกายมีชีวิตนั้น แสนจะน่าขนลุก แต่เธอก็ทำอะไรเพียงเล็กน้อย หรือไม่ทำอะไรเลย เธอจะอ่านข้อความนี้ หรือฟังข้อความนี้ แล้วพองกหัวเห็นพ้องด้วยความสำนึก จากนั้นก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม รู้ไหมว่าทำไม เกรงว่าผมจะต้องถามครับ เพราะเธอไม่มีเจตจำนงที่จะมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะครับแบบนี้ ไม่ได้เจตนาให้รุนแรง และก็ไม่ได้กล่าวหาด้วย รุนแรงเป็นคำเชิงสัมผัส เป็นการตัดสินที่เธอใส่เข้าไปในถ้อยคำ ส่วนคำว่ากล่าวหา มีในถึงความรู้สึกผิด และความรู้สึกผิด ก็แฝงถึงการทำผิด แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการทำอะไรผิด จึงไม่มีทั้งความรู้สึกผิด และการกล่าวหา ฉันแค่พูดความจริงง่ายๆออกไป และก็เหมือนถ้อยคำแห่งความจริงทั้งหลายนั่นคือ มันมีคุณสมบัติของการปลุกให้ตื่น บางคนไม่ชอบโดนปลุก คนส่วนใหญ่ไม่ชอบ ชอบหลับมากกว่า โลกมีสภาพเช่นนี้ เพราะมีแต่คนที่หลับไหลละเมอ ที่ฉันพูดไปมีอะไรที่ไม่จริง เธอไม่มีเจตจำนงที่จะมีชีวิตอยู่จริงๆ อย่างน้อยก็ไม่มีจนถึงตอนนี้ แต่ถ้าเธอบอกว่าเธอ กลับตัวฉับพลัน แล้วฉันจะประเมินคำทำนายของฉัน ถึงสิ่งที่เธอทำในเวลานี้สมัย และจะยอมรับว่าการคาดการณ์นั้นมาจากประสบการณ์ในอดีต ฉันตั้งใจปลุกเธอให้ตื่นด้วย บางครั้งถ้าใครสักคนหลับลึกมากๆ เราก็ต้องเขย่ากันบ้าง ที่ผ่านมาฉันเห็นว่าเธอมีเจตจำนงที่จะมีชีวิตอยู่น้อยมาก เธออาจปฏิเสธว่าไม่ใช่ แต่เรื่องนี้ การกระทำของเธอฟ้องชัดกว่าคำพูด ถ้าเธอเคยสูบบุหรี่สักมวนในชีวิต ยังไม่ต้องพูดถึงสูบวันละซองมากกว่า ยี่สิบ ปีอย่างที่เธอทำ แสดงว่าเธอมีเจตจำนงที่จะมีชีวิตอยู่เพียงน้อยนิด เธอไม่ใส่ใจว่าได้ทำอะไรลงไปกับร่างกายตัวเอง แต่ผมเลิกบุหรี่มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เธอทำร้ายร่างกายจนย่ำแย่มาได้ยี่สิบปีแล้วไง และถ้าเธอนำแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกาย เธอก็มีเจตจำนงที่จะมีชีวิตน้อยมาก ผมดื่มแค่พอประมาณ ร่างกายไม่ได้สร้างมาเพื่อรับแอลกอฮอล์ มันบั่นทอนจิตใจ แต่พระเยซูก็ดื่มน้ำเมานะครับ พระองค์ไปที่งานแต่งงานแล้วก็เปลี่ยนน้ำเปล่าให้กลายเป็นไวน์ แล้วใครบอกว่าเยซูสมบูรณ์แบบล่ะ โอ้โห ให้ตายเหอะ เธอกำลังหงุดหงิดกับฉันใช่ไหม พูดก็พูดเถอะ คือมันห่างไกลจากการบอกว่าผมหงุดหงิดพระเจ้า คืออะไรตรงนี้มันเลยเถิดไปแล้วไหม ผมแค่คิดว่าเราชักจะไปกันใหญ่ พ่อผมสอนว่าอะไรก็ตามเอาให้มันพอประมาณ ผมคิดว่าผมก็ทำอย่างนั้นกับเรื่องแอลกอฮอล์ด้วย ร่างกายจะฟื้นตัวได้ง่ายหน่อยถ้าถูกทำร้ายแต่พอประมาณ คำพูดของพ่อเธอจึงมีประโยชน์ แต่ฉันยืนยันคำเดิมว่า ร่างกายไม่ได้สร้างมาเพื่อรับแอลกอฮอล์ แต่ยาบางตัวก็มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับ ฉันอาจไม่มีอำนาจควบคุมสิ่งที่เธอเรียกว่าการแพทย์หรอก และฉันขอยืนยันคำเดิม นี่ท่านจะไม่ผ่อนปลนเลยใช่ไหม ความจริงก็คือความจริง ถ้าตอนนี้มีคนบอกเธอว่า แอลกอฮอล์นิดๆหน่อยๆไม่เป็นอันตรายกับเธอหรอก แล้วเธอก็เอาคำนี้ไปอิงกับบริบทที่เธอใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ ฉันคงต้องเห็นด้วยกับเขา แต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนความจริงของสิ่งที่ฉันพูด มันแค่เอื้อให้เธอเพิกเฉย แต่ลองพิจารณาเรื่องนี้ดู โดยปกติมนุษย์ในปัจจุบันใช้ร่างกายจนเสื่อมสภาพ ในเวลา ห้าสิบถึงแปดสิบ ปี บางคนนานกว่านั้น แต่ก็มีไม่มาก บางคนร่างกายหยุดทำงานเร็วกว่า แต่ก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ ที่พูดมาเธอเห็นด้วยไหมล่ะ ครับ เห็นด้วยครับ ดี ถ้าอย่างนั้นเราก็อยู่ในจุดเริ่มต้นที่ดีในการพูดคุย เมื่อฉันบอกว่า ฉันคงเห็นด้วยกับคำพูดที่ว่า แอลกอฮอล์นิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นอันตรายกับเธอหรอก ฉันพูดพร้อมประโยคที่ว่า ในบริบทที่เธอใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ เธอเห็นหรือเปล่าว่าพวกเธอดูจะพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ แต่เธออาจประหลาดใจเมื่อได้เรียนรู้ว่าชีวิตถูกสร้างมาให้ใช้ในแบบที่ต่างจากที่เป็นอยู่ตอนนี้อย่างสิ้นเชิง ร่างกายเธอก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้ยืนยาวกว่านี้มากนัก อย่างนั้นเหรอครับ แน่นอน นานแค่ไหนครับ นานอนันต์ หมายความว่ายังไงครับ ลูกเอ๋ย ความหมายว่าร่างกายของเธอถูกสร้างให้คงอยู่ตลอดกาล ตลอดกาล ใช่ อ่านว่า ตลอดกอาล หมายความว่าเราจะไม่มีวันตายอย่างนั้นเหรอครับ เธอไม่เคยตาย ชีวิตเป็นนิรันดร์ เธอเป็นอมตะ ไม่เคยตาย เธอเพียงเปลี่ยนรูปไป เธอไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยด้วยซ้ำ เธอตัดสินใจที่จะทำอย่างนั้นเอง ไม่ใช่ฉัน ฉันเพียงสร้างร่างกายให้คงอยู่ตลอดกาล ถามจริงๆเถอะ เธอคิดว่าพระเจ้าอย่างฉันทำได้เต็มที่โดยให้เธอมีอายุไขแค่หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแปดสิบปี ก่อนที่ร่างจะแตกดับอย่างนั้นหรือ เธอจินตนาการว่าความสามารถของฉันจำกัดอยู่ได้แค่นั้นใช่ไหม ผมไม่เคยคิดเชิงนั้นจริงๆนะครับ ฉันออกแบบร่างกายอันมหัศจรรย์ของเธอให้คงอยู่ไปตลอดกาล พวกเธอในยุคแรกๆก็อยู่ในร่างกายโดยแทบไม่มีความเจ็บปวด และไม่กลัวสิ่งที่เธอเรียกว่าความตาย ในตำนานทางศาสนาของเธอ เธอให้สัญลักษณ์แก่ความทรงจำในระดับเซลล์ถึงมนุษย์รูปแบบแรก โดยเรียกว่าอาดัมกับเอวา ซึ่งที่จริงมีมากกว่าสองคนแน่นอนอยู่แล้ว ในตอนแรก แผนการทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เธอผู้เป็นวิญญาณแสนวิเศษ ได้มีโอกาสรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ผ่านประสบการณ์ที่ได้จากกายเนื้อในโลกสัมผัส อย่างที่อธิบายไปแล้ว